อันนี้เด้อันนี้นี่ทรงหยังเขาเอิ้นทรง
ป้ายเกาะแต่ว่าเพิ่นเอาเป็นเป็นโบน้อย
โอ้ป้ายเกาะคือกัน ผ้าถุงสำเร็จนี่ ตัวนี้สิเย็บติดลงมาฮอดนี่ แล้วก็ติดซิปข้าง แบบนี้ใส่กระดุมสามเม็ด เป็นผ้าถุงสำเร็จ ทางในก็อัดผ้ากาว อัดผ้ากาวเรียบร้อย ผ้าพื้นนี้ พื้นนี้คนที่ใส่ก็ ใส่ ใส่สินใส่ผ้าถุงเพิ่นก็ เอาปีนมาจากทางด้านขวามาทับด้านซ้าย อันนี้เอิ้นขวาทับซ้าย ผ้าถุงพื้นนี้ก็ได้ ทรงของเพิ่นก็ จับกีบ จับกีบสามกีบ นี่เอิ้น จับกีบสามกีบ แต่ว่าพื้นนี้ พื้นนี้กีบเดียว เป็นกีบเดียว อัดผ้ากาวทางด้านในคือกัน อัดผ้ากาวให้คือกัน มีกระเป๋า นี่ก็อีกพื้นหนึ่ง สวยงามคือกัน เจ้าของผ้าก็ เป็นคนหุ่นบ่ใหญ่ อีกพื้นหนึ่งก็ ออกสี จังซี่ล่ะพี่น้อง <laughs> เจ้าของเพิ่นบ่อยู่เจ้าของผู้สร้างเพิ่น พาหลานไปเลาะเล่น เขาก็เลย มาถ่ายทำของเพิ่น พื้นนี้ก็ สวยงามคือกัน ขวาทับซ้ายคือกัน ทุกผืนจะต้องมีกระเป๋า มีกระเป๋าใส่เงินใส่โทรศัพท์ทางด้านหน้า อีกผืนหนึ่งก็รู้สึกสิเป็นผ้ามีขีด เอ้ย เป็นผ้ามี เป็นผ้าลายมัดมี มีกระเป๋าคือกัน ลายมัดมี มีซ่องซ้อขึ้น ผืนนี้ก็ผู้ใส่เพิ่นก็ปีดซิ่นเพิ่นก็มาจากทางด้านขวาทับมาด้านซ้ายคือกัน ขวาทับซ้ายทางในอัดกาวให้เรียบร้อย การเฮ็ดก็แซกริมอิหยังเรียบร้อยเบิด นี่ผืนนี้ก็งาม อันนี้เป็นผ้ามีผืนนี้เป็นผ้าลายมีคือกัน เป็นผ้าฝ้ายลายมี ลายมัดมี อันนี้มีมีอันสามกระดุมสามเม็ด แต่ว่ายังบ่ได้ใส่ดุม ตัวนี้เป็นป้ายเกาะ เป็นป้ายเกาะที่แหกขึ้นมาจนสุด ป้ายเกาะก็สิประมาณนี้ เปิดเข้ามาใส่ แล้วก็ใส่กระดุมสามเม็ด ผืนนี้ งามคือกัน มีอีกผืนหนึ่ง ผืนนี้ออกแบบแตกต่างกับผืนอื่นได้จักหน่อย กีบ จับกีบสี่กีบ กีบสิมีสี่กีบ มีกระดุมสามเม็ด ใส่กระดุมสามเม็ด ผืนนี้ซ้ายทับมาทางขวา กระดุมสามเม็ด กระดุมเป็นกระดุม กระดุมปั๊ม กระดุมห่อกระดุมปั๊ม ติดโบน้อย ผืนนี้ทรงลวดลายอีกแบบหนึ่ง ก็มีกระเป๋าคือกัน ผืนนี้ซ้ายทับขวา ข้างในก็อัดกาวคือกัน อัดผ้ากาว อีกผืนหนึ่ง ผืนนี้โหใส่ใหญ่ผืน <laughs> เป็นผ้าฝ้าย ใส่ใหญ่ มีกระดุมสามเม็ดคือกัน ใส่กระดุมสามเม็ด กระเป๋า ซ้ายทับขวา ผืนนี้ ลายมี ก็งาม ข้างในก็ อัดผ้ากาว คือกัน ผืนนี้สอยเรียบร้อย เป็นป้ายเกาะผืนนี้ก็สิเป็นป้ายเกาะ นี่ครับมาป้ายเกาะ ป้ายเกาะก็สิเป็นประมาณนี้ ป้ายเกาะใส่กระดุมสามเม็ด สวยงาม อีกผืนหนึ่งก็ เป็นผ้า เป็นคล้ายๆผ้าคิด ผืนนี้ ยังบ่ทันแล้ว ยังบ่ทันแล้วผืนนี้ อัดกาวสีขาว ผ้าผืนนี้จะเป็นผ้าอัดกาวสีขาว ผืนนี้ยังบ่ทันแล้ว มันก็สิมาจับกีบมาเฮ็ดหัวเฮ็ดหยังใหม่อยู่
โน่มาแล้วเขาก็บอกมา
สิมา เบิ่งชุดที่เพิ่นห้อยไว้ สิพาถามถามเจ้าของสร้างเพิ่น
ดูเอาของ มันบ่สุดสิ่ง
นี่ละสร้างเพิ่นตัดไว้ รอมือออกพรรษานี่เขาเจ้าก็คือสิมาเอา ฝีมือ อันผืนนี้ยังบ่ทันแล้วสองผืน ผืนนี้ก็แล้วละ เป็นกระดุมสามเม็ด อันนี้เขาเอิ้นว่าทรงหยังเนี่ยยาย
ป้ายเกาะ
ป้ายเกาะวะเนี่ย
จ้า
อันนี้เป็นป้ายเกาะด้วยเนี่ย พี่น้องอันนี้เพิ่นว่าเป็นป้ายเกาะกระดุมสามเม็ดป้ายเกาะนี่สิแหกขึ้นมาสุดเป็นแผ่นไผแผ่นมันมามาเปิดกันซื่อๆบ่ป้ายเกาะ
เป็นผืนเลยเป็นผืน
เป็นผืนเลย นี่คือป้ายเกาะ ต่อมากับผืนนี้ ผืนนี้โหเจ้าของสินคือสิหุ่นดีไว้พุ่น อันนี้เอิ้นทรงหยังเนี่ยเป็น
ทรงป้ายเกาะแหละ
อันนี้ก็ป้ายเกาะคือกัน
เป็นกีบแบบเป็นกีบ
ป้ายเกาะแต่ว่าเป็นกีบ กีบสามกีบบ่
กีบสามกีบ
กีบสามกีบ ผืนนี่
ใส่กระดุมสามเม็ด
ใส่กระดุมแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ใส่ สวยงาม มีกระเป๋าให้ทุกผืน อันนี้เด้อันนี้นี่ทรงหยังเขาเอิ้นทรงหยัง
อันนี้กระทงปลายเกาะแต่ว่าเพิ่นเอาเป็นเป็นโบน้อย
โอ้ป้ายเกาะคือกัน
เป็นโบน้อยเป็นกีบ
ป้ายเกาะคือกันพี่น้อง เป็นใส่โบน้อยเก๋ไปอีกแบบนึงใส่กระดุมสามเม็ด เป็นกีบ
กีบสามกีบ
กีบสี่กีบ
สี่กีบบ่
เอออันนี้เป็นสี่กีบ นี่ทรงนี่เป็นสี่กีบ ฝีมือ อีกผืนหนึ่งผืนนี้ เป็นผ้าถุงสำเร็จบ่ผืนนี้
ผืนนี้เป็นผ้าถุงสำเร็จ
ผ้าถุงสำเร็จสิแตกต่างกันจังซี่พี่น้อง
ใส่ ใส่ซิป
เออผ้าถุงสำเร็จนี่
ติด
ตัวนี้สิเย็บติดลงมาฮอดนี่แล้วก็ติดซิปข้าง ซิปข้าง ซิปข้างเป็นซิปซ่อน ซิปข้างนี่สิเป็นซิปซ่อน อันนี้เป็นผ้าถุงสำเร็จผืนนี่ ผืนต่อมา
อันนี้ก็คือกัน
อันนี้ก็ผ้าถุงสำเร็จคือกัน ผ้าถุงสำเร็จคือแหกฮอดนี้ ติดซิปข้าง ซิปเป็นซิปซ่อน กระเป๋าทั้งหน้า อันนี้เป็นผ้าถุงสำเร็จ อัดกาวเรียบร้อย ขวาทับซ้าย สร้างเพิ่น อีกผืนนี่ก็อันนี้เป็นผ้าอย่างไรผ้ามีบ่เนี่ย
ผ้ามัดหมี่
ผ้ามัดมีผ้ามัดมีพื้นบ้านพื้น เป็นลายมัดมี
สวยงาม
งาม ผืนนี้ก็ได้อันนี้ก็
ที่สำเร็จ
เป็นผ้าถุงสำเร็จคือกัน ผ้าถุงสำเร็จใส่ซิปคือกัน แต่ว่าซอนั่นเพิ่นโอ้ยงาม พี่น้องราคาบ่ถูกเด้อพี่น้องเอ้ย สำหรับค่าผ้าก็ได้เขาเจ้ามาตัดก็ได้ ผืนต่อมากะ
ผ้าย้อมคราม
อันนี้ผืนต่อมานี่เป็นผ้าย้อมครามบ่เนี่ยบ่ อันนี้เป็นผ้าย้อมครามเป็น
ไป
ป้ายเกาะ ผืนนี้เป็นป้ายเกาะใส่กระดุมสามเม็ด แต่ว่ากระดุมยังบ่ได้ใส่ สีธรรมชาติสีย้อมครามเด้อเนี่ยพี่น้อง ย้อมครามพื้นบ้าน
ผ้ามัดหมี่
เป็นผ้ามัดมีแต่ว่าย้อมครามครามแบบ โบราณแบบปลูกครามเอา
พาไปเขาไป
อัน ผ้านี่ รับจ้างตัดบ่ยาย
รับจ้างตัด
รับจ้างตัดอย่างเดียวเด้อพี่น้อง บ่แม่นเพิ่นเป็นเจ้าของผ้าเองเพิ่นรับจ้างตัด รับจ้างตัด ผ้าถุงแต่ละผืนแต่ละผืนนี่ราคาบ่ถูกเด้อพี่น้องเลย เอาหลานเพิ่นก็ให้หลานเพิ่นก็ให้ <laughs> หลานน้อยเพิ่นก็ให้ ค่าตัดนี่ตัวหนึ่งเท่าใดเนี่ยยายค่าตัด
สี่ร้อยค่ะ พร้อมอัด
ค่าตัดเพิ่นสี่ร้อยผืนหนึ่งสี่ร้อยพร้อมอัด อัด อัดกาวให้เรียบร้อยเด้อพี่น้อง เอาผู้ใดสนใจก็ ลอง คันมีผ้าเด้อพี่น้องต้องเอาผ้ามาพร้อม เอาผ้ามาพร้อม เพราะว่าทางร้านเพิ่นบ่มีผ้า เพิ่นรับจ้างตัดอย่างเดียว นี่ล่ะเพิ่นก็ตัดอยู่จั่งซี้ล่ะ สำหรับร้านตัดเพิ่นก็ อยู่นี่ล่ะอยู่ บ้านกลางใหญ่ บ้านกลางใหญ่ตำบลกลางใหญ่อำเภอบ้านผือ ร้านอ่าร้านเพิ่นก็ชื่อ ร้านตัดผ้า ป้ามี ป้ามี คนแถวๆนี้ละแวกนี้ก็สิรู้จักดี เพราะว่าลูกค้าก็มีอยู่ในแถบ อ่าอำเภอ เฮาแล้วก็อยู่แถบอำเภอใกล้เคียง กันพี่น้องสนใจก็ แวะมาเบิ่งมีผ้างามๆบ่ฮู้สิไปตัดไสก็ มาเด้อพี่น้องมาลองเบิ่ง เลือกทรงได้เด้อพี่น้องเลือกทรงได้มักทรงใดสั่งเอา บอกเพิ่นเฮ็ดให้ รับประกันบ่ผิดหวังเด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่ฝากน้องบ้านเฮา สวยงาม อันนี้ งานที่ เอามาเข้าคิวไว้เด้อพี่น้องอันนี้ <laughs> เยอะแยะ ผ้าเพิ่นที่เพิ่นเอามาตัดมาเข้าคิวไว้กันหลาย มีผ้าถุงมี สวยๆงามๆเนี่ยพี่น้องรอตัด ซุมนี้ ลูกค้าเพิ่นเอามา เข้าคิวไว้ มีแต่ผ้าถุงล้วนๆแล้วพี่น้องหลายที่สุด เป็นเสื้อผ้าทรงทั่วๆไปเพิ่นก็รับตัด ผู้ใดสนใจก็มาเบิ่งเด้อพี่น้องเลย มาติดต่อเอา สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเลย คันว่ามัก คลิปเฮาก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ สวัสดีครับ